เครื่องมือวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่แพทย์แผนไทยประยุกต์สามารถทำได้ด้วยตนเอง สามารถแปลผลการตรวจสำหรับกลุ่มอาการที่พบบ่อยหรือว่ามีความสำคัญ สามารถใช้เครื่องมือ อย่างเช่นปรอทวัดไข้ ไม้กดลิ้น ไม้เคาะรีเฟล็กซ์ เครื่องวัดความดัน เครื่องฟังตรวจ อันนี้ค่ะก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่แพทย์แผนไทยประยุกต์สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็นอกจากหัตถการแผนไทยผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยประยุกต์สามารถทำหัตถการทางวิทยาศาสตร์ทางแผนปัจจุบัน อย่างเช่นทำคลอดในกรณีของปกติก็คือคลอดที่ไม่ใช่การผ่าคลอดที่แบบแม่สามารถเป็นคลอดได้ปกติแผลมีนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะเย็บตกแต่งฝีเย็บหลังคลอดได้นะคะ การบริบาลหลังคลอด บริบาลทารก ผ่าฝีที่ไม่อยู่ในบริเวณสำคัญก็สามารถทำได้ ในส่วนของการทำแผลนะคะ ก็คือล้างแผลทั่วไป เย็บแผลสดเล็กน้อย ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในกลุ่มที่กระดูกหักสามัญเพื่อที่จะรักษาหรือว่าส่งต่อนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เราสามารถจะใช้ได้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำคลอดปกติ เครื่องมือแต่งแผลแล้วก็เป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น อุปกรณ์สวนอุจจาระ แล้วก็เครื่องมือฆ่าเชื้อสำหรับวัตถุอุปกรณ์ แล้วก็ยาที่เกี่ยวข้องกับหัตถการดังที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นฐานที่แพทย์แผนไทยประยุกต์สามารถใช้ได้ สามารถที่จะทำได้ด้วยตนเองนะคะ